มีรูปเหมือนปั๊มเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ งานใหญ่พิธีใหญ่นะครับ ออกในงาน 120 ปีโรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ในปี 2547 นะครับ เนื้อทองเหลืองสวยเดิมนะ มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ จะมีเต็มองค์แล้วก็ครึ่งซีกนะครับ ถ้าเป็นรูปเหมือนนะ นี่องค์นี้เต็มองค์สวยงามคมชัดเลยนะครับ ปลุกเสกใหญ่มากๆนะ เกจิดังในยุคปี 47 มาร่วมเพียบนะครับ นี่หลวงพ่อแย้มวัดสามงามก็มานะครับ มาร่วมปลุกเสกด้วยรุ่นนี้นะครับ ที่ฐานด้านหน้าจะระบุธรรมวิตโกนะครับ ฟอนต์คมชัดแบบนี้เลย นี่องค์นี้นะใครสนใจนะครับ รูปเหมือนปั๊มเต็มองค์ เจ้าคุณนอแบ่ง 240 นะครับ สภาพสวยองค์ตามในคลิปเลยนะครับ องค์นี้มีโค้ดนะครับ ปลายสังฆาฏิด้านหลังนะครับ โค้ดตัวนะลึกคมชัดนะครับ 119 เทพศิรินทร์นะครับ นี่ได้สวยได้เดิมนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม